คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่า ไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริวัติของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริวัติเกิดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
ให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็ pH มาปกติแต่เป็นเพียงชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ
โอ้
ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาก็แทบจะก็จะแทบไม่ตกไปเลย
เขาไม่เอา
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ อ๋อแน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
เลยฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกง
กับไต้หวัน
และกับไต้หวันนะครับ
ครับครับ
ว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงโดยผมอ่ะจะเป็นคนทดลอง รับประทานท้องว่างได้ใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่มีผลเลยไม่มีผล
ไม่มีผลใช่ไหม
ครับผมครับ
ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง
กดไหลย้อน
โรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะฮะ
ครับครับเทไปได้ดูเลยครับ ครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับเนี่ยคงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ครับนั่นเลยครับ
แล้วเอามาลอง
ครับ
มาผสมน้ำดู
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ำดูแล้วก็
ครับ ทิ้งเอาไว้ครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
คน ว่าให้เป็นอย่างนี้นะ
ข้างบนจะน้ำจะใสเลย
แล้วทิ้งไว้
ครับ
มันก็จะตกตะกอนแต่อันนี้
ครับ ละลายน้ำอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ
นะครับแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งแก้วนี้เลยใช่ไหม้
ทั งขวดนี้เลยครับคุณทินครับครับผมครับ
ทั้งขวดนี้เลยฮะ อ๋อทำมาเพื่อหนึ่ง
หนึ่งช็อตเป็น shot drink
อ๋อ shot drink เนี่ยนะฮะไหนลองดูนะครับกลิ่นมันออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ครับผมครับ ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ครับ
ออกหวานหวานนิดๆไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ำหวานไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ำตาลซูคราโรสซึ่งมันไม่มีพลังงาน ครับคนเป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น ครับ
ดื่มดี
ครับ